สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา เปิดดูเครื่องรถคันนี้นะครับ ตอนแรกที่ผมใส่ ลูกสูบไปแล้วอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ใช้งานไม่กี่วันก็เกิดการเสียงดัง แบบแกรกแกรกแกรกไม่รู้ว่าเศษเหล็กหรืออะไรเข้าไปหรือเปล่า และก็ได้หายไปแล้วแต่ว่า ยังเหลือเสียงแบบนี้ผมจะลองแกะดูว่าเกิดจาก ส่วนใด เสียงจะดัง ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะทดลองถอดดู ถอดออกมาดูใหม่นะครับ รถคันนี้เป็นรถ RC 100 รุ่นเก่า แต่ยังไม่ได้ คว้านเสื้อสูบนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เขาทำมาหรือยังแต่ผมก็ตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่เคยได้ ทำลูกสูบใหม่ ผมได้ทำการเปลี่ยน แหวนลูกสูบเข้าไปใหม่แต่ว่าเกิด มีร่องรอยแบบนี้ อาจจะเกิดว่ารถผม ทำการจอดทิ้งไว้นาน ก็หลายเดือนนะครับ และก็เปิด ฝาเสื้อสูบไว้มาตลอดรอต้นทุน ว่าจะทำแต่ก็พอได้ทำพอดีก็ พอทำใส่เข้าไป ขับได้ประมาณขี่ได้ประมาณ ก็ไม่กี่วันนะครับ เกิดเสียงดังเหมือนว่ามีอะไรติด ใน ห้อง เผาไหม้ ก็เลย ต้องทำการถอดออกมาดูเผื่ออะไร ที่ว่าติดขัดหรือลูกปืนแตกหรือเปล่า ก็เลยมีความสงสัยก็ถอดมาดูใหม่ครับ เพราะว่าตอนใส่ผมก็ไม่มี ปั๊มลมที่จะเป่า ตรงช่องเครื่อง ก็เลยคิดว่าไม่มีอะไร แต่ก็น่าจะหลุดออกหมดแล้วนะครับ ผมจะดูความเป็นไปได้ของเสียงที่ว่าเวลาสตาร์ทแล้ว ฝาสูบเป็นรอย นี่ครับ เป็นรอยแทง มีแต่ร่องรอยเลยครับ 2 3 4 จุด ผมคิดว่า น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ลูกปืนน่าจะเป็นลูกปืน เพราะว่าดูการโยกมากนะครับ สั่นคลอน โคโยกนะครับ ขยับได้เยอะเลยครับ คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้ เป็นลูกปืนน่าจะเป็นลูกปืนก็ ลูกเดี๋ยวจะถอดมาดู ผมทำการถอดมาดูใหม่ อันดับแรกผมจะดึงสลัก เรียกว่าอะไรตัวล็อก เป็นสปริงล็อก ตรงนี้ออก จะมีสองด้านก็เอาออกด้านเดียว แล้วผมจะใช้ไขควงแบนดันบูท ออกมาประมาณนี้ก็ดึงออกมาได้ นี่จะ ดูว่า เกิดเสียงจะเสียงดังแต๊ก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  นั่นเกิดจากส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ จะดูลูกปืนว่าอยู่ครบไหม แต่ลูกปืนก็อยู่ครบครับ ไม่มีขาด ออกไป เพราะว่าฝาสูบเป็นรอยน่าจะเศษขี้เหล็ก อาจจะติดคาอยู่ในห้องเผาไหม้นะครับ จึงทำให้ฝาลูกสูบเกิดรอย ทิ่มแทง ดูการขยับก็จะโยกนะครับ รู้สึกจะหลวมไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับ นี่ จะเกิดเป็นแบบร่องเลยร่องรอย ของลูกปืนนะครับขนาดใช้งาน มาก็ยังเป็นร่องรอยอยู่ จะเป็นไปได้นะครับว่า เครื่องเวลาสตาร์ทแล้วเกิดเสียงดัง ตัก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  แบบนี้น่าจะ ไม่ใช่แหวนนะครับเพราะแหวนผมเพิ่งกำลังจะเปลี่ยนใส่ใหม่ทั้งลูกสูบ ก็ใส่ใหม่เพียงแต่ว่า ไม่ได้คว้านเสื้อสูบ แต่ว่ารถคันนี้ RC คันนี้ผม ตั้งแต่ผมใช้มาเกิดการใช้งานที่ หนักตรงที่ว่าการบรรทุก ก็บรรทุกมาก และบรรทุกเยอะ อาจจะเรียกว่าเป็นไปได้ว่า ลูกสูบ เครื่องเกิดการทำงานหนักเหมือนกับว่า เกิดแรงกด จึงทำให้ระบบของก้านวาล์ว มีการหลวม และก็ ทั้งที่ใช้สลัก ใส่ หรือลูกปืนใหม่ก็ยังเกิดเสียงดังได้ ก็เป็นไปได้ว่าถ้า ไม่ให้เสียงดังก็ต้องเปลี่ยน ก้านสูบนะครับ เป็นใหม่ แต่ว่า ต้องไป ให้เขาทำให้แต่ว่าผมก็จะใช้แบบ ไปก่อนนะครับเสียงดังก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่า ไม่ได้ใช้รอบความเร็วมาก ก็ เอาแค่พอขับ ไป มา ได้สะดวกดีก็ใช้ไปก่อน รอเปลี่ยนทีเดียว เพราะว่ายังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่ามีเสียง ก็ใช้รอบช้าก่อน ใช้รอบช้าเอา นี่ผลเป็นผลที่เกิดก็เกิดจากการบรรทุกหนักก็รถ ตามสภาพก็จะแบบนี้แหละครับ อยู่ที่ว่าจะใช้หนักใช้เบาการประกอบของผมผมก็จะประกอบคืน ผมจะใช้จาระบีนะครับ อย่างที่ผมเห็นเขาทำกันก็ว่า แต่ก่อนนั้นผมก็ใช้กาว ตลอดแต่ว่ารถ คันนี้ไม่ค่อยจะมีร่องรอยเท่าไหร่ ไม่ แบบว่าเสื้อสูบไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่ ก็เลยก็ใช้แบบ จาระบี ทาแทน ก็เพียงแต่ว่าอย่าให้ฝุ่นโดน ฝุ่นเข้า ก็จะใช้งานได้ตามปกติ เพราะว่ารถ ก็กำลังอัดก็ไม่สูงเท่าไหร่ก็ พอเอาอยู่ครับจาระบี เนี่ยผมจะตรวจสอบการใส่ก็เข้าตำแหน่งเดิม การใส่ของผมก็แบบนี้แหละครับ ค่อยๆใส่ รถของสองจังหวะจะ ซ่อมง่ายกว่าสี่จังหวะหน่อยครับเพราะว่าไม่ยุ่งยากมากมาย เท่าไหร่ แหวนเขาจะมีแค่2อันบนกับล่าง เนี่ยผมก็ทำการใส่ ก็เข้าที่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบ ให้สตาร์ทดูลูกสูบเข้าออก ดู อย่างปกติดีครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบให้หมดต้องเช็ดให้ ไม่ให้มีฝุ่นนะครับเพราะว่า ถ้าฝุ่นนิดนิดหน่อยๆก็จะเกิดการรั่วไหลของกำลังอัดได้ อันนี้ผมก็ใช้ตัวเดิมตัวเก่านะครับเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนได้ไม่ นานนี้เองก็เลยก็ จะ ใช้ตัวใหม่ก็ ต้องลงทุนอีกก็ ใช้อันเก่าไปก่อนแต่ต้องทำความสะอาด อย่าให้มีฝุ่น ต้องล้างผ่านน้ำเป็นน้ำเบนซิน อย่าให้เกิดฝุ่นต้องดูให้ดี เพราะว่า นิดนิดหน่อยหน่อยก็เกิดการรั่วไหลของกำลังอัดได้ และผมก็จะประกอบเข้าคืน ที่เดิม แบบง่ายๆไปเลยนะครับแบบ วิถี ชาวบ้านนะครับ ช่างบ้านนอก ก็ พอมี อะไรที่ใช้แทนกันได้ก็ ใส่ไปก่อนนะครับ นี่ ซ่อมเองทำเองก็ประมาณนี้ ให้พอใช้ได้ เดี๋ยวผมจะขูด ตรงที่เป็นรอยนูนๆที่ว่าเป็นรอย นี่น่าจะเป็นรอยของเศษขี้เหล็กชน ฝาเกิดเป็นรอย ดีที่ว่า การสูบไม่หัก ก็โชคดีไป ผมจะขัดด้วยกระดาษทราย และก็ล้าง ก็พอประมาณนี้ ก็จะใส่เข้าที่เดิม คืน ต้องหมุนหานะครับเพราะว่าจำว่าด้านบนด้านล่างอยู่ด้านไหนแต่มั่นใจน่าจะด้านนี้แหละครับ ก็ใส่ไป ขันน็อต4ตัวการถอดของผมก็ ไม่ได้ถอดหัวเทียนออก ก็เอาแบบมี ถอดง่ายใส่ง่าย ไม่ได้พิถีพิถันมากนะครับ ขันแน่นๆนะครับ ขันเป็นตัวแบบว่าตัวเลขคูณเลขกากบาทเรียกว่าเลขกากบาท เพราะว่าไล่ตำแหน่ง ผมต้องคอยจับหมุนแบบใช้แรงข้อมือนะครับผมจะใช้แบบขันยาวก็กลัวว่า น็อตเกิดหวาน ได้จะปัญหาเกิด อีกก็จะใช้แบบ แรงข้อมือเอา จับสั้นๆผมจะหมุนดูนะครับตัวติดขัดไหม และจะประกอบเข้า ตัวเดิม ของ รถคันนี้เขาจะมีเป็นใบพัดก็ดีอย่างนะครับใบพัดเวลาสตาร์ทเครื่องหมุน พอหมุนเสร็จเขาจะดูดอากาศเข้าไป ส่งไปหาตัวรังผึ้ง ด้านตรงหัวเครื่อง เขาก็ ทำใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่เป็นตัวใบพัด ใบพัดเขาจะมีน็อต2ตัว ประกอบขันแน่นๆถ้าไม่แน่นก็จะเกิดการหลุด เสียได้ ผมเอาแค่แน่นพอประมาณนี้นะครับ พอกำลังมือ นี่ ผมแค่ไม่ได้ ล้างให้อันนี้มากมาย ก็ให้พอที่ว่า ใช้งานได้ดี ใส่ท่อก่อนครับ ท่อเขาจะเป็นสองท่อน แต่ก็แบบนี้ก็ใส่ง่ายดี เดี๋ยวจะประกอบเข้ากับ เครื่องก่อน น็อตขัน2ตัว ขันด้านล่างก็จะเมื่อยหน่อย เพราะว่ามีความต่ำ จะมองยาก เพราะไม่ได้มีแท่นแบบสูงๆ ที่จะ การขันของผมก็แน่นพอประมาณ ก็จะเป็น2ท่อนแบบนี้ ส่วนตรงที่ผมขันนี้เขาจะมีประเก็นด้านในตัวหนึ่ง ถ้าไม่ได้ใส่ประเก็น จะเกิดเสียงดังมาก เพราะว่า เกิด ควันจะออกตรงช่วงข้อตรงนี้ด้วย เลยต้องใส่ประเก็น สวมข้างใน แล้วก็การติดกับตัวรถ เดี๋ยวผมจะทดลองสตาร์ทลองอีกทีเนี่ย รถคันนี้ก็อาจจะผสมหน่อย ผสมตรงที่ว่า ใช้คาบูโก้ เป็นของคาบูรุ่น4จังหวะ ใส่แทน เพราะว่าคาบูตัวเดิม เนี่ยเรียกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงที่ว่าคาบูตัวนี้ก็ จะดูว่าเหมือนจะมีความประหยัดน้ำมันกว่าคาบูเดิม ก็เลยใส่ตัวนี้มา เป็นประจำ ทำให้ใช้งานได้ปกติแหละครับ เร่ง ได้อะไรได้เพราะส่วนมากผมจะใช้บรรทุก ของตามบ้านนอก แต่ก็ตอบเป็นพ่วงนะรถพ่วงพ่วงข้างนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้าซ่อมเสร็จแล้วผมก็ต้องทำใส่พ่วงข้าง ประกอบ ใช้ตามทุ่ง นา ใส่ของอะไรได้ นี่ฮะ ไอ้ที่ผมดึงเข้าดึงออกสายตัวนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าคาบูเขาไม่ค่อยดีผม ตรงที่ว่า บางทีก็อยู่ บางครั้งก็ น้ำมัน ไหล ก็เลย เอาแบบ เวลาขับก็เสียบ ท่อใส่ เวลา จอดผมก็ดึงออก รอหาอะไรมาเปลี่ยนแบบ ตัวปิดเปิดน้ำมันไว้ก่อนครับ เพราะตอนนี้ ต้องลองรถให้ใช้ดูได้ก่อน แล้วก็ ใช้ได้ดีก่อนแล้วค่อยทำต่อเติมไปดู แล้วผมจะขับดูก่อน นี่ก็โอเคครับ นี่แค่นี้ก็ใช้ได้